Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ลืมอดีตมุ่งหน้าสู่ปีใหม่ ฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบสาม พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เคล็ดลับที่ทำให้อาจารย์เปาโลกลายเป็นอัครทูตของพระคริสต์ทำงานเกิดผลอย่างยิ่งใหญ่กว้างขวางทั่วเอเชียน้อย คือการที่ท่านลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เปาโลมีอดีตที่ยิ่งใหญ่ สำเร็จมากมาย และมีอดีตที่เลวร้ายมากมายเช่นกัน แต่ท่านลืมทั้งอดีตที่สำเร็จ และอดีตที่ล้มเหลว ทำให้ท่านสามารถก้าวต่อไปข้างหน้ากับพระคริสต์ หากเราเป็นคนที่ยึดติดกับอดีต สิ่งต่างๆในอดีตจะเป็นตัวถ่วงชีวิตของเราในการก้าวหน้าไปข้างหน้า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีเก่า ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ พระเจ้าต้องการให้เราลืมปีที่ผ่านพ้นมาเสีย ไม่ว่าสิ่งที่ดีหรืออดีตที่เจ็บปวด เพื่อเราจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ สิ่งที่ดี สิ่งที่สูงกว่าในปีใหม่ที่จะมาถึง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ